ฮือฮา อั๋นฟาดยับหลังเห็นข่าวจัดฉากคนตายริมถนน เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองอยู่เรื่อยๆเลยล่ะค่ะ สำหรับภูวนาท คุนผลิน หรือที่รู้จักกันในชื่ออั๋น ภูวนาท โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของอั๋นเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความหลังเห็นข่าว เฟคนิวส์ ประเด็นที่มีผู้เสียชีวิตริมถนน โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า คนที่เชื่อเพราะอยากจะรีบเชื่อและแชร์กันทันที เจ้าหน้าที่ บางคนที่รีบขานรับว่าน่าจะเป็นเฟคนิวส์จะประกาศจับปรับมาตรการควบคุมกันซะยกใหญ่ ทำงานกันเร็วเสียยิ่งกว่าตอนช่วยเหลือประชาชนที่นอนตายริมถนน หรือคาบ้านแต่พอเกิดเหตุอะไร กล้องวงจรปิดเสียทีไรซ่อมไม่ได้ทุกที ตอนนี้ทำไมไม่ออกมาจับคนที่บอกว่าเรื่องการจัดฉากตายริมถนนเป็นเฟคนิวส์ แล้วลบโพสต์หนีหายไปแล้วบ้างละครับ แล้วคนที่เอาเรื่องนี้ไปโหนทั้งหลายอย่าหายสิครับ ออกมาขอโทษกันบ้างผมอายแทนจนหมดโควต้าแล้วนะ ไม่ได้เอาแต่ด่าแต่อยากให้คุณคุณท่านท่านกล้ารับความจริง ระบบสาธารณสุขประเทศเราดีจริงๆ แต่บริหารจัดการจนเป็นเช่นนี้จะโทษประชาชนคนไทยรายวันกันต่อไปอีกนานไหม พิจารณาการทำงานของพวกคุณเอง เรียนรู้พัฒนาปรับปรุงทำใหม่ให้ดีกว่าเดิมสื่อสารด้วยสติและสอดประสานเร่งตรวจเร่งฉีดเร่งเยียวยา หยุดเอางบไปซื้อของเล่นกันสักที ยังไม่ต้องสำรวจทรัพยากรกันตอนนี้ เชื่อแดดดี้เถอะ